ขนาดงวด เจ็ดพัน กว่าแล้วยังอยากได้เงินสองร้อยไม่มีเงินเติมโทรศัพท์แล้วเขาจะเอาเงินไหนมาส่งค่างวดเอาเขาจนแล้วไม่อยากขายให้เขาผมโบแมนมันเป็นการทำลายเขาเด้ถ้าเขาซื้อได้เขามีโอกาสเดียวในการซื้อแล้วถ้าเขาส่งบ่ไหวแล้วเขาถูกยึดไป
เนี่ยครับเฮีย
อืม
ลูกค้านี่เขาอยากได้รถเนี่ยเนี่ยเนี่ยรถจังสี่แม่ขั้นจังสี่เนี่ยงวดเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อไหนเบิ้งดู
นี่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 
อ๋อเนี่ยงวด เจ็ดพัน กว่าบาท
เจ็ดพันกว่าบาท
แมนดีแม็กชมไหม
แต่ว่าเนี่ย มันเป็นจังสี่
ว่า
ลูกค้าที่เบิ้งคลิปผมมันบ่
อ่า
เขาบอกว่าเขาอยากได้รถแต่ตอนเนี้ยเขาบ่มีเงินเติมเน็ตเขาอยากเบิ้งรายละเอียดอยากทักเขามาตอนเนี้ยเขาบอกว่าให้เติมเงินให้เขาก่อนในบ่จักสองร้อยเขาสิเบิ้งรายละเอียด
บอกว่ายืมเงินก่อนสองร้อยบ่
แมนสิเติมโทรศัพท์แล้วก็มาเบิ้งรถอ่าเบิ้งอ่าเบิ้งอ่าเบิ้งรถ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เงินแค่สองร้อยก็ยังบ่มีเติมโทรศัพท์เราอยากได้รถงวดละเจ็ดพันกว่าบ่เป็นตะขายให้ดอกเพราะอย่างหัว มันเหมือนทำลายเขาอ่ะ
ทำลายทางอ้อมบ่
มันทำลายทางอ้อมแล้วขนาดงวด เจ็ดพัน กว่าแล้วยังอยากได้เงินสองร้อยไม่มีเงินเติมโทรศัพท์แล้วเขาจะเอาเงินไหนมาส่งค่างวดแบบนี้ไม่อยากขายให้อยากให้เขาพร้อมจริงๆถึงจะขายให้เขาไม่ได้ว่าดูถูกคนจนดูถูกคนว่าเขาไม่มีเงินอะไรนะที่ว่า
อืม
เขาจนแล้วไม่อยากขายให้เขาผมโบแมนมันเป็นการทำลายเขาเด้ถ้าเขาซื้อได้เขามีโอกาสเดียวในการซื้อแล้วถ้าเขาส่งบ่ไหวแล้วเขาถูกยึดไป
เสียเครดิต
เสียเครดิต
เสียเครดิตอีก
เสียเครดิตแล้วคราวนี้ออกรถครั้งต่อไป
ออกรถ รอบต่อไป เอ
ไม่ได้แล้ว
อยาก
ยากแล้วเออเพราะการออกรถบางทีถ้าเกิดเราส่งไม่ไหวเรามีแค่โอกาสเดียวนะแต่ถ้าเราส่งตรงเราสามารถออกได้อีกส่งหมดเราสามารถออกได้อีก
อืม
แต่คราวนี้กลายเป็นเสียเครดิตขนาดเงินแค่สองร้อยยังไม่มีปัญญาพูดนะยังไม่มีปัญญาโทรหาเราได้เลย
อันนี้ไม่ได้ดูถูกใช่ไหมแต่ว่า
ไม่ได้ดูถูก
มันเราก็พูดตรงๆอะเนาะ
เอาพูดตรงๆว่าเออถ้ายังไม่มีเงินถ้ายังไม่พร้อมยังไม่อยากขายให้เลยอยากให้คนที่พร้อมคิดว่าตัวเองส่งไหว
ไม่อยากทำลายเขาทางอ้อม มีอะไรมั่นคงก่อน
เออคิดว่าคิดว่าคิดว่ามันเอาไปเรารอดนะ
อ่าอ่า
คอยมาซื้อซะอ่าถ้าคิดว่าเอาไปแล้วไม่รอดนะไม่อยากขายให้เลยจริงๆนะครับถ้าไม่งั้นก็เสียเฉยๆไอ้ผมขายปุ๊บผมได้กำไรจริงนะแต่ผลผลเสียกับลูกค้าในครั้งต่อไปเกิดว่าโดนยึดไปหนึ่งเสียเครดิตโดนฟ้องรถก็โดนยึดซื้อครั้งต่อไปก็ซื้อยากอ่าเพราะเสียเครดิตมันต้องหาคนนั้นคนนี้มาซื้อแทนแล้วต่อไปการซื้อแทนไฟแนนซ์ก็ไม่รับแล้ว
อืม ใช่ เสียเงินดงเงินดาวทิ้งอีก
อ่าใช
ไม่คุ้ม
่ เงินดาวอาจจะเจ็ดเจ็ดบาทมันก็ไม่ได้เสียดายอะไรหรอกเงินดาวเจ็ดบาทนะแต่ว่ามันจะเสียเครดิตเรามันไม่คุ้มค่า
นี่เด้รถขั้นตัดสดถึกๆกับมีคือบ่ซื้อไปขี่ก่อนเนาะ
แต่ เออถ้าคิดว่าตัวเองอ่ะอยากได้รถเอาจะพาไปดู
ใช่ไหม เออเนี่ย
เอาแบบเริ่มต้นนี้กันก็ได้ถ้าคิดว่าตัวเองยังหาเงินไม่ค่อยได้นะลองทำงานแล้วเก็บเงินสักก้อนหนึ่ง
อืม
มาซื้อรถอย่างเช่นเอออย่างนั้นนะห้าหกหมื่น
พอได้กันแดดกันฝน
เออซื้อผมก็มีขายให้นะห้าหกหมื่นอ่ะพอซื้อไปแล้วรอดเออได้อาชีพรู้แล้วมั่นคงแล้วหาได้เดือนละสามสี่หมื่นสองสามหมื่นต่อเดือนที่จะมีรายได้มาส่งค่างวดแล้วใช่ไหม
อืม ใช่
เราก็เอาคันนี้ที่ผมขายให้ห้าหกหมื่นเนี่ยอยากมา turn เอาคันนี้ผมจะช่วยให้แล้วกันสมมติว่าคันนี้ผมขายหกหมื่นผมรับซื้อคืนหกหมื่นคันนั้นสมมติว่าราคาสี่แสนก็เหลือเท่าไหร่ลบออกหกหมื่นเหลือ
สามแสนสี่
เออถูกต้อง ก็ผมตีให้เท่าเดิมเลยอ่ะ
อืม
อ่านี่อย่างเช่นไงหาเงินมาได้กันราคาห้าหกหมื่นอะไรเงี้ยพวกอย่างเงี้ย
อืม
อ่า พวกนี้ก็แสนกว่าบาท
คันนี้เลย มีแสนกว่าบาท
อ่าอย่างเงี้ย
ผมว่าเก็บไม่นานนะห้าหกหมื่นเก็บไม่นานจริงๆนะ
เอาผมดูดิ อ่าอย่างเงี้ยห้าหกหมื่นนี่ ลองเก็บเงินดูสักก้อนหนึ่งเออแล้วมาซื้อสดก็ได้ถ้าคิดว่าตัวเองผ่อนไม่ไหวลองลองลองหัดหัดเก็บเงินถ้าเก็บเงินได้ปุ๊บเราสามารถไปเอาไปทำอาชีพได้ไปขนของขนของหรือทำมาค้าขายแล้วได้มีเงินสองสามหมื่นมีรายได้ที่มั่นคงต่อเดือนแล้วค่อยอยากได้คันนั้นก็ค่อยเอาเครดิตก็ไม่เสีย
ซื้อไปใช้ก่อน ใช่ ใช่
แล้วเราก็ได้รถเป็นของเราจริงๆด้วย
เอาตัวนี้มา turn เอาอีกได้อีก
อ่าตอนที่เราดาวเจ็ดบาทนี่รถยังเป็นของไฟแนนซ์อยู่นะเราต้องผ่อนกับไฟแนนซ์นะยังไม่ใช่ของเรานะ
ใช่ครับใช่ใช่
มันยังเป็นของไฟแนนซ์อยู่เราผมอยากให้รถน่ะผ่อนให้มันจบให้มันสุดจะได้ไม่ต้องเสียเครดิตจะได้รถจะเป็นของเราจริงไม่งั้นผ่อนไปก็ถูกยึดอยู่ดีเงินสองร้อยยังไม่มีจะจ่ายเลย
เอ่อ
ทักมาอีกแล้ว
ไอ้ลูกค้าอยากเข้ามาดูรถแต่ว่าขอเงินเติมน้ำมันหน่อย ห้าร้อย
บักเก้าวะนี่
เออเข้ากันละทักมาอีกละขอเงินเติมน้ำมันแน่สิเขาว่ามึงรถ
บอกมานะ หาเงินกินข้าวก่อนหาเงินกินข้าวก่อนค่อยอยากได้รถจริงๆอันนี้ไม่ได้ดูถูกเขานะ
โอ้ยเงินเติมน้ำมันก็เติม
เออไม่มีเลยยังอยากได้รถอย่างนี้เอาฝากถึง
โอ้
เอฟ ซี นะครับผมอยากได้รถอยากขายครับขายผมก็ได้กำไรไม่ขายไปแล้วก็ไม่เกี่ยวกับผมหรอกแต่ว่าผมอยากให้ขายแล้ว เอฟ ซี เอาไปให้มันรอดส่งให้มันสุดส่งให้มันหมดเนาะรถจะได้เป็นของเราจริงๆจะไม่ต้องเสียเครดิตไม่ต้องโดนฟ้องโดนยึดอะไรนะครับยังไงบอกมันหาเงินกินข้าวก่อนนะจะเพิ่งอยากได้รถใจเย็น
ประมาณนี้ครับ ผ่อนลมไปก่อนไอ้หนู กำ
<laughs> ด้วยความหวังดีนะครับผมเต็นท์มังกรครับ